กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดี FC เบิดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับบ่าวต่ายยามเช้าๆ แล้วก็น้องๆหลานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องแพร
สบายดีป่าลุง
น้องบูม บิ๊กบูม น้องสันติ หดผักยามเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง
มาเบิ่งก่อนผลงานว่าเป็นอะไรพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ผักบัวที่เราปลูกมื้อก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้อง ออกแล้ว กำลังเริ่มออก อันนี้ก็ผักกาด ผักกาดทาแม่หว่านมื้อก่อน ผักกาดผักบัว ตัวนั้นคือผักชีลาว เพิ่นปลูกแต่ว่ายังบ่ทันได้ออกงอก หมากเผ็ด หมากเผ็ดเอื้อยของเฮานี่แหละปลูกพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องแพรปลูก นี่หมากเผ็ดพ่อแม่พี่น้อง ที่ว่าเอื้อยเพิ่นปลูกมื้อก่อน อันนี้คือมันติดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือผักบง ผักบงที่เราปลูกมื้อก่อนกับเอื้อยนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามันยังบ่ทันได้ออก ยังบ่ทันได้ออกงอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้หมากแตง หมากแตงตัวนี้ยังบ่ทันได้ออกเนาะน้องสันติ แล้วก็ตัวนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ออกงอกเลย นี่ อันนี้คืองอกหมากแตงออกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้ งอกมันกำลังออก นี่ กำลังเริ่มออกมาเขียวๆ น้องสันติก็เป็นผู้หด น้ำก็บ่เอาไกลดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาในนี่แหละ อันห้วยนาเฮานี่แหละ น้องแพรหยังอันนั้นลูก
ยังบ่ปลูกตัวนี้
เออ เอาเมี้ยน เอาเมี้ยน พวกเมี้ยนเทิง น้องแพรก็ไปเอาฝุ่นมาใส่ปะลุงเอ้ย เพิ่นมาใส่หมากเผ็ด ข้าวนาก็เขียวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตามท้องทุ่งนาเฮาก็ เขียวงามเลย จักหน่อยเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งข้าวนาพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผักเฮาก็ออกแล้ว กำลังเริ่มเห็นผลแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้คือผักชีลาวนี่ยังบ่ทันได้ออกเบิดพ่อแม่พี่น้อง ผักชีลาวนี่ยังบ่ทันได้ออก แล้วก็ผักบั่ว แล้วก็อันผักกาด ผักบุ้งก็ยังบ่ทันได้ออก กำลังเริ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องสันติเป็นผู้หด สอนให้น้องๆลูกหลานนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน น้ำก็สิเอาในห้องไว้สิแหละพ่อแม่พี่น้อง น้องสันติ หดหมากพริก อันนั้นคือผักคะบ้านเฮาหรือว่าชะอมแหละพ่อแม่พี่น้อง เอามาปลูกอยู่นา บ่าวต่ายแล้วก็ยังสิเอาอันนั้นมาปลูกอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ หน่อไม้เลี้ยงน้อง สิเอามาจากอันเฮือนเฮาแหละอยู่เทิงมาปลูก น้องสันติเป็นหดหมากเผ็ด น้องสันติเป็นผู้หด น้องแพรเป็นผู้ใส่ฝุ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือผักคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ้านเฮาเอิ้นผักคะ แต่ฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นชะอม ต้น เอาลงมาแต่เฮือนเฮาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาปลูก เฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งข้าวก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งข้าวนาก่อนว่ามันออกส่ำใดแหละ บรรยากาศยามเช้าๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อากาศดีดี บ่หนาวเกินไปแล้วก็บ่ฮ้อน แต่ตอนนี้อากาศหนาวก็เริ่มอยากลดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่คือข้าวนาเฮา ออกงามแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ถี่แล้วก็บ่ห่างเกินไป แต่ว่าต้นมันใหญ่นี่มันก็สิแบบถี่กว่าเฮาดำอีก ข้าวเขียวแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็แม่นข้าวคือกันพ่อแม่พี่น้อง ไฮ่นาตัวนี้ต่ำกว่าหมู่ นี่ ออกหลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งอกงามเลย ใบเขียวเลย มาทางนี้ก็เขียวงามคือกัน นี่ ออกงอกงามแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศท้องทุ่งไฮ่ทุ่งนา นี่ข้าวนาก็เขียวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขียวงามอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ไฮ่มีนา <laughs> ไฮ่ต่ำกว่าหมู่ตัวนี้ ก็ออกงอกงามคือกันพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มาแนมเบิ่งเขียวงามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวมันสิมีตัวออกช้าออกไวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขียวเต็มทุ่ง ทุ่งนาเฮากว้างเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันเฮาเฮ็ดแล้ว เป็นเขียว ตัวนี้ก็ออกงอกเลย
เจ็บ
เอาละพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะ เฮาสิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดี
สบายดีป้าลุง